เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้หนี้บ้านเนี่ยนะครับประมาณ 5 ล้านล้าน ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเขาบอกว่าหนี้บ้านเนี่ย กำลังจะกลายเป็นระเบิดเวลานะครับไม่ใช่เพราะว่าบ้านมันแพงขึ้นนะ แต่เพราะว่าคนที่กู้ซื้อบ้านเนี่ยตอนนี้รายได้มันไม่พอที่จะชำระหนี้แล้วนะครับ เป็นข่าวมาจากหนังสือพิมพ์มติชนนะครับมติชนออนไลน์นะเขาก็พุ่งความสนใจไปที่หนี้บ้านนะครับเป็นสินเชื่อบ้านนะสินเชื่อบ้านเนี่ยก็คือเป็นสินเชื่อผมไม่แน่ใจว่าเขารวมสินเชื่อที่เราไปกู้ซื้อบ้านแล้วก็เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ที่เอาบ้านแลกเงินหรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าหนี้บ้านตอนนี้นะครับอยู่ที่5ล้านล้านบาทนะครับต้องบอกว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยเป็นสินเชื่อที่ขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยภาพรวมแล้วก็สินเชื่อบ้านเนี่ยเป็นสินเชื่อที่เรียกว่าเป็นสินเชื่อที่สร้างความสุขแต่บางทีมันอาจจะสร้างความทุกข์ก็ได้นะ คือสินเชื่อบ้านมาสร้างความสุขคืออะไรเรากู้ซื้อบ้านนะเราก็มีความสุขกับบ้านของเรานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเรา ไปต่อไม่ไหวเนี่ยไอ้สินเชื่อบ้านมันก็อาจจะสร้างความทุกข์ให้เราก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้หนี้บ้านเนี่ยนะครับประมาณ5ล้านล้าน นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเขาบอกว่าหนี้บ้านเนี่ย กำลังจะกลายเป็นระเบิดเวลานะครับไม่ใช่เพราะว่าบ้านมันแพงขึ้นนะ แต่เพราะว่าคนที่กู้ซื้อบ้านเนี่ยตอนนี้รายได้มันไม่พอที่จะชำระหนี้แล้วนะครับเรื่องดอกเบี้ยดอกเบี้ยอะไรไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะดอกเบี้ยตอนนี้มันอยู่ในแนวโน้มขาลงแล้วนะครับแบงก์ชาติเรียกว่าเปิดฟ้าใหม่นะเปิดฟ้าใหม่เรียบร้อยนะผู้ว่าแบงก์ชาติคนเก่าไปแล้ว ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวเลขที่ชัดเจนนะครับหนี้ครัวเรือนไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ13 ล้านล้านบาทนะครับเป็นหนี้บ้านอย่างเดียวเนี่ย 5.1 ล้านล้านนะครับและในหนี้บ้าน 5.1 ล้านล้านเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นหนี้เสียนะฟังดีๆเลยนะ เป็นหนี้เสียนะครับประมาณ 2.49 แสนล้านและเป็นหนี้ที่ใกล้เสียนะครับก็คือหนี้ที่ค้างชำระเกิน30วันแต่ไม่เกิน90วันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.7 แสนล้านรวมกันระหว่าง 2.5 แสนล้านกับ 1.7 แสนล้านก็ประมาณ 4.2 แสนล้านจากหนี้บ้าน 5 ล้านล้านนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าหนี้เสียเนี่ยอยู่ประมาณหนี้เสีย กับหนี้เกือบเสียเนี่ยรวมๆกันอยู่ประมาณ 8% แปลว่านะครับบ้านหลายหลัง ในประเทศไทยตอนนี้ กำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนถูกฟ้อง ถูกยึดทรัพย์บังคับคดี ถ้าลูกหนี้หรือเจ้าของบ้านผ่อนต่อไม่ไหวจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าในจำนวนเงิน 5.1 ล้านล้านเนี่ยมันเป็นจำนวนบ้านเนี่ยกี่หลังนะครับแต่มันมีหลายๆคนน่ะที่กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อคอนโดกันหลายๆหลังนะผมเจอเดือน2เดือนที่แล้วนะผมก็เจออีกแล้วนะมีน้อง 2-3 คนนะครับไปกู้ซื้อคอนโดกันทีนึงสัก 5-6 หลังเนี้ยนะแล้วก็ปัญหาเหมือนกันหมดเลยก็คือสุดท้ายก็ผ่อนไม่ไหว นะครับ ก็ให้ผมถามผมปัญหาแบบนี้จะแก้ไงต้องบอกเลยว่า มันค่อนข้างที่จะแก้ยากนะต้องบอกเลยมันแก้ยากจริงเพราะว่ามันเป็นการกู้เงินเกินโอเวอร์กับรายได้ไปค่อนข้างเยอะคือมันแก้ไม่ได้หรอกแต่ว่าเจ็บตัวให้น้อยที่สุดอะเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีบ้านไม่ได้แค่ผ่อนแค่หลังเดียวมีหลายหลังนะแต่โดยภาพรวมก็คือ 5.1 ล้านล้านเนี่ยกำลังจะเสียและเสียไปแล้วเนี่ยประมาณ 420,000 ล้านนะครับต้องบอกว่าที่น่ากลัวก็คือว่ามีการเปิดเผยว่านะครับลูกหนี้กู้บ้านใหม่เนี่ยคือคนที่จะซื้อบ้านใหม่ตอนนี้ reject rate เนี่ยนะครับก็คือไม่กู้กันไม่ผ่านเนี่ยประมาณ 40-50% พูดง่ายๆก็คือมีคนยื่นกู้อยากเนี่ยคนกลุ่มนึงเนี่ย10 คนเนี่ยนะครับอยากจะซื้อบ้านนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับกู้ผ่านกันแค่4 คน อีก6 คนกู้ไม่ผ่านนะ อันนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับแปลว่านะครับคนที่สร้างบ้านขายหรือพวก developer ทั้งหลายตอนนี้เหนื่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วตัวเลขเนี้ยมันมีมาก่อนหน้านี้สักปี2ปีมันมีตัวเลขมาประมาณสัก 20% แต่ developer เนี่ยปากแข็งนะบอกว่าไม่ถึงมีแค่ 3% 5% คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับหลายๆในวงการแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นวงการอสังหาหรือวงการธนาคารก็ตามจะไม่ค่อยชอบพูดตัวเลขจริงกันถ้าพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะเป็นผลดี กับคนอื่นแต่มันก็เป็นผลไม่ดีกับเขาอะนะเอาว่านี้ผมบอกตัวเลขจริงอะไรให้ไหม ตอนนี้ SME ประเทศไทยโดยเฉพาะที่เป็นหนี้เสียนะ SME นี่คือขนาดกลางถึงขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางนะไม่ใช่ SME ขนาดใหญ่นะพูดไปเดี๋ยวจะตกใจ NPL ผมว่าเกิน 50% นะตอนนี้ เกิน 50% นะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอย่างผมอยู่ตรงนี้ผมรู้ว่ามันเกิน 50% จริงๆเพราะว่า มันเป็นทุกหย่อมย่านะครับแต่ก็มีบางธุรกิจอย่างวันนี้มีลูกค้ามาหาผมธุรกิจหนึ่งนะครับมากันทางครอบครัวเลยนะครับธุรกิจดีนะยังดีอยู่ธุรกิจยังดีอยู่แต่ว่าปัญหาด้านการเงินในการเป็นหนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากธุรกิจ มันเกิดจากการบริหารธุรกิจผิดพลาด นะเอาเป็นว่าในการที่เราจะเป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับนอกจากเป็นหนี้เสียจากภาวะเศรษฐกิจแล้ว กำลังซื้อหดหายมันก็เกิดจาก การบริหารเงินที่ผิดพลาด นะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในหลายๆปัจจัยที่เป็นหนี้เสีย นะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะ <laughs> นอกเรื่องตลอดนะ ลูกหนี้กู้บ้านใหม่เนี่ยตอนนี้นะครับกู้กันไม่ผ่านประมาณ 40-50% นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าธนาคารรู้ว่ามันเสี่ยงความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มีบ้านมาค้ำประกันแบงก์มันก็ไม่เอานะมันก็ไม่ให้กู้นะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่านอกจากหนี้บ้านที่หลายๆคนบอกว่ามันกำลังจะเป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับ เป็นหนี้กันอยู่ที่ 5.1 ล้านล้านเนี่ยแล้วกำลังบอกว่ามันกำลังจะเป็นหนี้เสียเนี่ยคุณรู้ไหมว่าหนี้บ้านเนี่ย มันน่ากลัวยังไงเอางี้นะผมก็จะบอกว่าการที่เราจะกู้ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยก่อนที่คุณจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยคุณจะทำตัวให้ใสสะอาดประวัติเครดิตบูโรแทบเรียกว่าสวยงามนะครับไม่มีการผ่อนชำระล่าช้า นะครับมีการผ่อนชำระที่ดีหรือบางครั้ง บัตรเครดิตที่มีอยู่นี่คือเรียกพูดง่ายๆคือภาระหนี้แทบไม่มีนะมีวงเงินกันแสนสองแสนเนี่ยคือไม่ได้ใช้เลยนะคือแบบบัตรเครดิตนิ่งตลอด ผ่อนรถก็อาจจะยังไม่มีเพราะว่ากลัวกู้บ้านไม่ผ่านกลัว ภาระหนี้สูงกู้กันไม่ได้นะ สินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยก็ใช้วงเงินน้อยนะครับสินเชื่อบุคคลเนี่ยก็แทบไม่มีนะครับ ผ่อนรถก็บางคนก็ยังไม่กู้รถแต่ หลังจากนั้นเนี่ยที่คุณแต่งตัวเอง ให้ดูดีนะครับเพื่อที่จะกู้บ้านให้ผ่าน พอคุณกู้บ้านผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีหนี้เหล่านี้นะครับที่พร้อมที่จะผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดรุมเร้าตัวคืนตัวคุณทั้งหลายนะก็คืออะไรฮะพอกู้บ้านเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนพอกู้บ้านเสร็จแล้วเนี่ย เรียกว่าคิดว่าตัวเองนี่เป็นนักกู้ <laughs> ที่แบบเก่งที่สุดในประเทศไทยนะคือมั่นใจในตัวเองนะครับคือมันละในการกู้บ้านนี่คือมันรู้สึกดีไง เรากู้บ้านกันได้5 ล้าน7 ล้านมีความสุขเฮ้ย บ้านราคาขนาดนี้กูกู้ได้เหรอวะเนี่ย กูไม่ธรรมดาเว้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มห้าวแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ห้าวแบบนั้น 100% เพราะว่า มันมีสิ่งจำเป็นที่คุณจะต้องกู้นะครับเพราะว่าอะไรฮะ ถ้ากู้ซื้อบ้านถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยนะอะไรที่คุณต้องกู้เพื่อมาตกแต่งบ้าง นะผ้าม่านนี่ก็น่าจะมีสัก 30,000 นะ 3-4 หมื่นแทงน้ำปั๊มน้ำนะครับ แอร์เนี่ยนะครับติดกันทุกห้องนะติดกันสัก 4-5 ห้องนี่ก็เป็นแสนละ นะครับ ต่อเติมครัวนะซื้ออุปกรณ์ built-in ในบ้านนะครับเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนตู้เสื้อผ้า นะ ต่อเติมโรงจอดรถนะครับ แต่งสวน นะครับแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in จะเฟอร์นิเจอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว ก็ว่าไปนะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย บางทีมีเป็นล้าน <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรครับหลายคนก็จะใช้บริการบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคล นะ เพราะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าหนี้บ้านที่คุณเป็นหนี้อยู่เนี่ย นะมันไม่ใช่บ้านอย่างเดียวละนะมันก็จะมีตัวสินเชื่อเหล่านี้พอกพูนขึ้นมาหลังจากที่คุณกู้ซื้อบ้านผ่านแล้วนะไม่เกินปีหนึ่งนะไอ้หนี้พวกนี้จะพอกพูนขึ้นมาปุ๊บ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 เลยนะจากที่กู้บ้านเนี่ยแทบไม่มีเลยเพราะต้องการให้กู้ให้ผ่านพอผ่านเสร็จแล้วแค่นั้นแหละปล่อยผีนะเหมือนเราแบบเขาเรียกว่าไงอดอาหารนะเพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่าไงลดความอ้วนแต่พอถึงเวลาบางครั้งเนี่ยอย่างผมอ่ะกิน IF ทำ IF นะไม่กินอาหารนะพอถึงเวลาที่กินได้นี่ก็ซัดแหลก <laughs> นะเหมือนกันนะพอคุณกู้บ้านผ่านเสร็จแล้วนะไหลเลยนะครับหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลสินเชื่อบัตรกดเงินสดอะไรจัดเต็มนะครับแล้วก็ผ่อนรถนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเอาว่าผมถามจริงอะคนที่เป็นหนี้บ้านอะน้อยคนมากที่จะไม่มีหนี้บัตรเครดิตเพื่อมาตกแต่งต่อเติมบ้าน น้อยคนที่ไม่มีหนี้สินเชื่อบุคคลเพิ่มขึ้นมานะส่วนใหญ่ 80% เนี่ยจะมีหนี้เพิ่มหลังจากที่เรากู้บ้านผ่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หนี้เหล่านี้มันก็จะเป็นหนี้ที่ทำให้คุณต้องแบกรับภาระหนี้เพิ่มขึ้นนะครับ การที่เราเป็นหนี้บ้านแล้วอ่ะอย่าไปเร่งสร้างหนี้นะครับเดี๋ยวจะเหนื่อย นะเพราะว่าหนี้บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราตอนที่เราไปกู้เนี่ย เขาเรียกว่า DSR เนี่ยมันจะพยายาม DSR มันจะพยายามให้ไม่เกิน 40-50% แปลว่าครึ่งหนึ่งของรายได้คุณเนี่ยจะต้องไปผ่อนบ้านแล้ว นะเพราะนั้นอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไว้ใช้จ่ายแต่ดันปรากฏว่าคุณดันไปกู้ ไอ้พวกสินเชื่อบุคคลทั้งหลายมันก็เลยพอกพูนขึ้นมานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังและมันเป็นหนี้แฝง ที่ทำให้หนี้ 5.1 ล้านล้านบาทในประเทศไทยตอนนี้นะครับมันเป็นหนี้มันมีหนี้แฝงสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลสินเชื่อบัตรกดเงินสดเหล่านี้นะครับมันจะทำให้หนี้บ้านเละไปด้วย นะครับทีนี้เราต้องมานั่งดูกันว่าสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยเขาพยายามจะช่วยอยู่ตอนนี้ ก็จะคืออะไรนะโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับ วงเงินกู้ผมไม่แน่ใจนะ5ล้านบาทหรือเปล่า นะอันนั้นอ่ะตอนนี้นะมาตรการนี้คือคุณสามารถเข้าได้เลยนะไม่ต้องรอเป็นหนี้เสียแล้วนะก็เข้าได้เลยอันนี้ถือว่าดีมากนะปรับเปลี่ยนตรงนี้ถือว่าเปลี่ยนได้ใช้ได้เปลี่ยนได้ดีนะแบงก์ชาตินี่ต้องขอชมเชยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องรอเป็นหนี้ส่งหนี้เสียเข้าได้เข้าเลยนะคุณสู้เราช่วย นะคือการที่เราจะปรับเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้หรือเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยนะมาตรการของเขาก็คือ ในปีแรกลดค่างวดลง 50% นะครับปีที่2ลดค่างวดเหลือ 70% แล้วก็ปีที่3 90% นะครับหลังจากนั้นก็ผ่อนชำระเหมือนเดิมไปนะนี่คือเข้าได้เข้าไปเลยนะครับที่ต้องบอกว่าปัญหาหนี้บ้านตอนนี้นะที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่หนี้บ้านอย่างเดียวนะมันก็มีหนี้บัตรหนี้อะไรเข้าไปเยอะแยะไปหมดเลยแต่ทีนี้ต้องถามว่าตอนนี้ <coughs> ถ้าเราเนี่ยนะครับ คิดว่าเราผ่อนไม่ไหวแล้วนะคุณต้องมานั่งจริงจังกับชีวิตนะ การแก้ปัญหาหนี้เนี่ยคุณต้องจริงจังกับชีวิตจริงจังยังไงคุณต้องกล้าที่คุณจะ มาตีแผ่ว่าไอ้หนี้คุณที่คุณเป็นอยู่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะแล้วหนี้บ้านเป็นยังไงแล้วรายได้เป็นยังไงค่าใช้จ่ายครอบครัวเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นหนี้บ้านนะครับแล้วมีหนี้แฝงมาจากบัตรเครดิตเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าคุณเป็นหนี้บ้านได้แล้วคุณ พยายามค่อยๆจัดบ้านคุณนะผมเข้าใจนะคนที่เป็น คนที่เพิ่งซื้อบ้านมาเนี่ยเวลาไปซื้อของแล้วถ้ามีบัตรเครดิตได้มันสะใจไม่ต้องอะไรมากอย่างผมเองเนี่ยนะเช่าออฟฟิศใหม่เนี่ยผมเช่าไว้2ผมมีออฟฟิศใหม่ตอนนี้มี3ตึก3ชั้น3ตึกเลยนะอยู่ใกล้ๆกันในบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรนะลุมพินีเรสซิเดนต์อะไรเนี่ย ผมก็จะแบบ อยากไปดูเฟอร์นิเจอร์นะ ชอบแล้วซื้อเลยชอบแล้วซื้อเลยเนี่ยบางทีโหหลายแสนนะบัตรเครดิตที่เต็มกันเป็นว่าเล่นนะเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าค่อยๆยับยั้งชั่งใจเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย คุณจะผ่อนบ้านไม่ได้เนี่ยนะเอาเป็นว่าเงินเดือนคุณเท่าเดิมเลย นะรายได้ไม่ลดลงเลยพอมีหนี้บ้านเสร็จคุณจะมีหนี้อื่นๆพอกพูนขึ้นมาและสุดท้ายเนี่ยมันจะหมุนต่อไม่ได้นะครับหมุนต่อไม่ได้แต่ถ้าเราเริ่มรู้ตัวเราตระหนักรู้ว่า มันน่าจะเหนื่อยแล้วนะก็ค่อยๆปรับโครงสร้างหนี้ไป นะค่อยๆแก้ค่อยๆอะไรไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต้องเตือนคนที่กำลังจะกู้ซื้อบ้านนะครับว่าถ้ากู้เสร็จแล้วเนี่ย นะมันไม่ใช่มีหนี้บ้านอย่างเดียวนะครับมันมีหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลบัตรกดเงินสด นะครับมา ตามตูดมาติดๆแล้วมันจะทำให้คุณผ่อนบ้านไม่ได้นะก็เป็นกำลังใจแล้วกันแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ตัวเลขเนี่ยเท่าที่ตัวเลขที่ได้มาตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับเพราะว่ามีหนี้บ้านกันอยู่ที่ประมาณ 5.1 ล้านล้านนะหนี้เสียไปแล้วประมาณ 2.5 แสนล้านและหนี้ใกล้เสียอยู่อีก 1.7 แสนล้านรวมกันประมาณ 420,000 ล้าน นะประมาณ 8% นะครับลองคิดดูนะหนี้ใกล้เสียเนี่ยใครที่เป็นหนี้บ้านแล้วใกล้เสียแปลว่าชำระไม่ตรง30วันแต่ไม่เกิน90วันเนี่ยลองนึกภาพดูว่าคุณลองใช้ วิจารณญาณดูว่าคนที่เป็นหนี้กลุ่มเนี้ยที่ผ่อนไม่ตรงแล้วคุณคิดว่าเขาจะกลับมาจ่ายตรงได้เหมือนเดิมไหม น้อยมากนะครับเอาเป็นว่า 50% จะไหลไปเป็นหนี้เสียนะอีก 50% ก็จะอยู่กันตรงนี้แหละ <laughs> นะแล้วก็ไปปรับโครงสร้างหนี้กันใหม่แล้วเดี๋ยวก็ไหลกลับมาใหม่ นะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวผมกระซิบให้ฟังแล้วกันผมไม่บอกแล้วกันว่าแบงค์ไหนนะแต่ว่าผมรู้จักคนข้างในแบงค์แล้วเขาอยู่ฝ่ายปรับโครงสร้างหนี้เขาบอกว่าธนาคารเขาเนี่ย มีหนี้เสียบ้านเฉพาะสินเชื่อ housing loan เนี่ยไหลมาฝ่ายปรับโครงสร้างหนี้เดือนละ 6,000 ล้านนะเดือนละ 6,000 ล้านนะลองคิดดูแล้วกันนะปีแบงค์แค่เฉพาะแบงค์เดียวปีหนึ่งก็ 72,000 ล้านแล้วอ่ะ <laughs> แค่แบงค์เดียวก็เกือบแสนล้านแล้วอ่ะ แต่ไม่บอกว่าแบงค์ไหนแล้วกันเดี๋ยวพี่เขาซวยอ่ะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะ